แม่ทัพน้อยที่สอง ตรวจเยี่ยมสังเกตการการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลโทสัญชัยรุ่งศรีทองแม่ทัพน้อยที่สอง ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมสังเกตการการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะที่หนึ่ง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ณ โรงกีฬาอเนกประสงค์ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยในวันนี้มีการตรวจเลือกทั้งหมด เจ็ด ตำบล คือตำบลบ้านเกาะ หนองไข่น้ำ มะเริง พลกรัง พุทธา พะเนา และหนองไผ่ล้อม โดยมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบสาม คน โดยได้เน้นย้ำให้คณะกรรมการการตรวจเลือกดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บริสุทธิ์ยุติธรรม ให้ความเสมอภาคกับทหารกองเกินทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และยังได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการการตรวจเลือกให้อยู่ในมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วยสมชายพรหมดีสารถ่ายภาพ วลิภาบุญรอดจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สอง รายงาน